น,นี่เลิกียกไว้ไปแววคันเบ็ดแล้วก็ออกมาหากระซูงเครื่องแล้วมาแปลองเบิงเนาะเห็นกับเจ้าขุดคลองนี้ไหมยอยู่ทางหนองบึกดุงนาโซกเนาะแคมทางหมายอยู่ใกล้ เฮ้เน็นอย่างวะตัวนี้กลุ่มตำรวจนี่แหละอ่ะใส่เบรกพอประมาณนะเดี๋ยวมาลองเบ่งว่าสิมีตัววะตะกี้ช่วงหนึ่งนะพักตบเต็มเลยอยู่นี่ก็จะมาแปลงใหม่เดี๋ยวสิมี คนมาเพิ่มนะหนัดสุมไอสองคนเจ้ามานำ <D oon> นเบอร์กันวาซิมีตกับใหม่ ใส่กับแหทรงเนาะเบสเบอร์สองโอแล้วก็ตะกัวสองกำเนาะใส่สต็ปเปอร์น้ำมันยังหลาเนาะน้ำเต้นก็หน,นีหาตัวง่ายอยู่ แต่ก็บอก่ฮโ้ว่าชิมีโตว่ะโมเคยมาจากเชื่อนาะขีนขี้กายตลอดน่ะมาเบิิงฟ้าพี่เนาะยห่นบกัดละเดี๋ยวป่า,าไว้ก่อนโอ้เบิินฟ้ากอน lâu thì cuốn nằm cắt lên cũng ngồi dừa vào xôn con ô tưởng vô, tưởng vô. Ừ. vô ô hô ôi chịt vào say nói vậy? cắt xa โอเคถือว่ารอดแล้วเนาะก,กับหมยนี่ใสน้อยโอ้โหเกือบมิดคอโอเคแต้มแรกเขามาละแต้มอีกเป็นประคอน้อยซำด้ามคันเบ็ดนี่นำมากัดกระรางวาสิลากเนื้อข่มหน้ามันออกมาชิว่ตูใหญ่สะดวกเป็นคืนหมึกใหญ่โอเคเดี๋ยวปล่อยล้นะตัวนี้น้อยพ่ะ ไปแล้วอ่าตัวมีตัวอยู่เนาะเดี๋ยวหาตัวใ่ญ่ก็นนี่กันมาหยับขึ้นมาถึงอ่ะ เรียมนั้นเป็นตามนี้โตนะ,นะตีบุกขึ้นเทิงก็ได้น้อบุก้นเทิงอ่างามบุกนี้โตอยู่ น้อยอีละเรียบร้อย <c oughs> น้อยอันเกา่าแต้มที่สองเขาน้อยลุงอยู่แล้วตัวนี้น้อยหนึน่งสมิโโปรเทียบกับนิโโปกัดเต็มเลย,อยโอเคเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปนะตัวง่าไเปอร์เบ็ติรว่าเนีย้ย มีกัดมีกัดที่นี่ขึ้นกัดเนี่ยเรียบร้อยกัดแล้วทุกคนว่าแล้วตูวน้อยนะส่งกันเห็นตูล้วแหละที่นี่นี่เหรอปล่อยไ่าจักคาบอยู่นี่ เรียบร้อยเห็นไหมมันคาบอยู่แถมที่สามแล้วนี่จะตูดสำนี้เห็นไ่มโมมีตูวใหญ่เมื่อกี้นี้มันขึ้นโดดกัดใส่แมงปอ่อปมันอีกละตูวน้อยละอี่านาะ กับ nhà าตายนำฮะมาลุยต่อไปใสร็จละงามเรียบร้อยกัดอีกแล้วทุกคนแลนย้อน แลนย้อนโอ้โหแลนย้อนเอา้าลุดโอ้โหเฮ้ยลีอยู่กองอลุดอีกแล้วตัวน้อยนะมุดถืตัวง่ายกินนี่ลุดมันแลนส่วนมาแัมน,นมานีา งั้งั้นตัวน้อยตัวน้อยอีกแล้วอ๋อสิม,มูลละเอียนี่ห่างคาดไปละเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนี่้นเนี่ยที่ใส่ đẹp mà nè tụi nhai một chợ xong như một chợ nha nhai nhập loại tít xin lập nằm lại kìa <laughs> เ,เห็นเด็กตัวไซส์สัมเนียว่เห็นตัวใหญ่จะรุ่นนี่นี่เท่าไหรห้าหกตัวชี้ห้าตัวก็ขอน้อยเหลือตัวน้อยโอ้เจอตัวใหญ่จะรุ่นแบบนี่แหละโอ้๋อ kì cắt vô thư à, đều nhập lên bờ thương à, đều nhập thì bờ thương nhập lên bờ thương được rồi cắt đi được rồi dù là tụi này ưu xài ôi, say nói. เดี๋ยวจะตัวซำมเน่ทุกคนตัวนี้สีใ่กันมูนะแต่กรบบนใ่หลายตัวน้อยเดี๋ยวปลดปลอยมันสี่ห้าละไปมันมีตัวใ่เลยเดี๋ยวแต่รุ่นนี้นี่เนาะซ่วงหน้าฝนซ่วงป่าไข่ป่าที่ขึ้นไม้ซัมเน่แหละ ลายมีตัวออียอะ

อยู่นะตัวนี้สายตึงอยู่โอ้โหติดต่อใส่มุดน,นี่มันมดุด ออกมาพี่ปลาย่ำนี่มันต้องมีตกอยู่เหลี่ยมข้างๆคร,รับตก นิดๆมันอาจะมีตัวใหญ่เลย